สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับวันนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาลงแปลงพริกของผมเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับซึ่งปลูกในแปลงนาข้าวนะครับ ทีนี้ผมปลูกพริกอยู่ประมาณหกไร่นะครับตัวนี้เป็นแปลงพริก เป็นพริกแด้ขาวครับ ประมาณประมาณหนึ่งไร่ครับ ถ้าแถวระปุ่นก็เป็นพริกแด้ลูกพันธุ์ผสมครับมีคนเก็บอยู่นะครับจ้างคนเก็บอยู่ครับมาความรู้จักมาทำความรู้จักกับพริกแด้ขาวด้วยผมนะครับ พริกแด้ขาวครับพอหน่วยจะดกเต็มต้นเต็มต้นจี้นะครับเรียกว่าพริกแด้ขาว ต้นเป็นสูงครับประมาณนะครับนี่ครับต้นสูงจาก จากจากแปลงขึ้นมานะครับ สูงเท่าเอวขนของเราเนี่ยนะครับ นี่ครับเท่าเอวขนของเราครับก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบบางต้นก็สูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับนี่ครับออกหน่วยดกเต็มต้นเต็มต้นนะครับ พร้อมที่จะเก็บแล้วครับพ่อแม่น้องครับพริกแด้ขาวของผมเนี่ยนะครับพร้อมที่จะเก็บครับตอนนี้ราคาห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ มีปอกก้าแม่ก้าสั่งตลอดเลยนะครับถ้าพร้อมเก็บมีลักษณะเป็นจะได้นะครับนี่ครับผมพอครับ พร้อมเก็บนะครับก็จะมีลักษณะที่ว่า แม่ก้าเป็นต้องการว่าพริกสามสีนะครับสามสีจะได้ครับก็จะมีสีขาว สี ส้มๆเองครับแล้วก็สีแดงนะครับอาจีนะครับ ว่าพริกสามสีครับ พริกสามสีจี้ก็ เก็บ ลงถุงงามครับเป็นสามสีนะครับ ถ้ามีเฉพาะสีขาว <coughs> ก็บอกเคยงามก็ต้องมีสีส้มสีแดงสีขาวปนกันอยู่นะครับ ราคาดีครับพ่อแม่พี่น้องครับราคางามๆเลยนะครับพริกแด้ขาวนะครับ ก็ ราคาห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมครับบ่ต่ำกว่าห้าสิบนะครับถ้าที่ช่วงใดที่ บ่มีพริกเลยนะครับราคาเจ็ดสิบบาทนะครับช่วงก่อนๆเมื่อปีที่แล้วผม ปลูกก่อนนะครับได้ขายอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเลยนะครับก็เป็นพริกที่น่าสนใจครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นพริกพันธุ์พริกที่น่าสนใจดีเลยทีเดียวครับก็ได้ตีมีตีบนนักนะครับ สามารถปลูกพริกแด้ขาวนี่นะครับเก็บภายในครัวเรือนของเราครับเก็บขายครับ ก็จะได้ราคาดีครับแต่ของผมนี่ ปลูกนะครับปีนี้ปลูกประมาณหกไร่นะครับในแปลงนาข้าวครับ ปลูก พริกได้ลูกพันธุ์ผสมด้วยนะครับต้องปุ่นนะครับสูงพอครับมีคนเก็บอยู่นะครับ ครับเจ้าคนมาเก็บจ่วยครับตอนนี้เจ้านะครับก็ผมผมอยู่ช่วงนี้ก็ป้าพ่อแม่พี่น้องมารู้จักกับพริกแด้ขาวครับนี่ครับต้นสูงเก็บง่ายครับนี่ครับพอครับลูกดกเต็มต้นเต็มต้นเจนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้หาพันธุ์ไปปลูกครับ ผมทำแปลงก็ปลูกต้นแปลงละสี่ต้นนะครับนี่ครับหนึ่งสองสามสี่แล้วก็เว้นห้องไว้จี้นะครับนี่ครับเวลาเขาเข้าไป ดูแลพริกก็จะง่ายครับแปลงละสี่ต้นสี่ต้นนะครับ ระหว่างต้นระหว่างแถวก็ <coughs> ประมาณ นี่ครับห้าสิบเซนติเมตรนะครับนี่ครับต้นนี้มาหาต้นนี้นะครับห้าสิบเซนติเมตรนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็เวลาทำแปลงก็ลองดูนะครับแต่ละพื้นที่เหมือนกันครับ นะครับวันนี้ป้าพ่อแม่พี่น้องมารู้จักกับพริกแด้ขาวเนะครับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจูผู้จุคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับจะได้ก็จะไปลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมจิ้มนะครับ พบกันคลิปใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณครับ